สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว ระบบ Post Office นะครับ หรือระบบไปรษณีย์นะครับ นี่ Post Office มันคือระบบ การส่งยูนิตนะครับ แล้วก็เพชร ให้เพื่อนนะครับที่ไม่ได้ ออนไลน์นะครับ นี่ตรงนี้เลย Post Office นี่ เราก็ เมื่อกี้คือนี่คือตัวไก่นะครับ เดี๋ยวจะเอามาลองส่งให้ตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้ ตัวไก่จริงๆ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวจะลองส่งไปให้ตัวนี้ดูนะ จะส่ง ตัวชิลแล้วกันนะ ตัวโล่นะครับหนึ่งตัวนี่ ใส่ username ก็คือ ID นะ โอเค นี่ ก็จะมีค่าส่งนะครับ100 coin ส่งหนึ่งตัว100 coin แล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าใส่หลายตัวล่ะ อ๋อ ใส่ได้ทีละตัวนะ ส่งได้แค่หนึ่งตัว ครั้งละหนึ่งตัว ใส่เพิ่มไม่ได้ เพชรล่ะ เพชรใส่ได้ ใส่ ส่งได้ครั้งละหนึ่งตัวแล้วก็พร้อมเพชร นะครับ นี่โอเค ใส่ชื่อ ID ให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ข้อความ ใส่อะไรก็ได้ ทีนี้กดส่งนะครับ เสีย100 coin ส่งไปเลยปึ๊บ Are you sure คุณแน่ใจเหรอว่าคุณจะส่ง ชิลนะครับชิล Cameraman ให้ ID นี้ confirm ไปเลยแน่ใจ ปึ๊บ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูหน้าจอนะครับ หน้าจอ ที่ส่งให้ โอเคนะ เอาตัวไก่ไปดูปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ คนที่รับนะครับจะขึ้นตรงแพ็กเกจ กดแพ็กเกจไปก็จะมีให้ เคลมนะครับ กดเคลมไป ID หลักจะไม่เห็นนะ มันหน้า ID ไก่ นะครับ กดรับปุ๊บ โอเค unit ส่งได้นะครับ ก็คนที่รับนะครับให้มาดูตรงนี้มันจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ เป็นเลขมีกี่ ส่ง เป็นเลข1นะครับ ที่เข้าไปแล้วก็มันจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาให้เรากดรับ นะครับพอกดรับ unit ก็จะเข้าไปในตัวเลย โอเค มันเหมาะสำหรับนะครับคนที่ไม่ได้ออนไลน์นะส่งให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ นะครับ เราแค่รู้ ID ของเพื่อน เราเองเนี่ยเราก็สามารถส่งให้ได้นะครับเพื่อนก็จะต้องวิ่งมาเช็คนะเพื่อนก็จะต้องวิ่งมาเช็คตรงนี้นะครับตรงนี้ ไม่งั้นมันไม่รู้นะ ทีนี้เดี๋ยวจะเทรดกลับคืน ว่าส่งไปได้จริงหรือเปล่านะครับ จะเทรด นี่ นะครับ ชิล Cameraman เทรดกลับมาคืน ปึ๊บ โอเคนะครับ ใช้เงินไป100 coin ค่าส่งนะครับต่อ unit 1ตัว ครับก็ เป็นการอัปเดตที่ดีอยู่นะ สำหรับการเทรดให้เพื่อนนะครับแบบออฟไลน์ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้